สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะราคะ ผลงานของซึโมอิฮาระ เล่มนี้เป็นเล่มที่ห้าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังสปอย ลูน่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยสองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปฟังสปอยมังงะเรื่องเกาะราคะเล่มที่ห้ากันต่อได้เลยค่ะ ตอนที่ยี่สิบ เช้าวันต่อมาทาโร่จูงมือฮารุเข้าไปหาเจ้าหญิงตามที่คุยกันไว้ ระหว่างนั้นเขาก็คิดว่าเหลือเวลาอีกเพียงวันเดียวเท่านั้น เรือเดินทะเลก็จะมาที่เกาะนี้ และในตอนนั้นเอง เจ้าหญิงก็ถามเขาว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร เธอจึงยื่นเครื่องดื่มให้เขาดื่มแทน ซึ่งเขาก็รับแก้วมาจากเธอ แต่ก่อนที่เขาจะดื่ม เขาก็หันไปบอกฮารุว่าเธอต้องอยู่ที่นี่ในตอนที่เขาฝึกด้วย แต่เจ้าหญิงกลับบอกว่าอยากให้ฮารุออกไปข้างนอก ซึ่งเขาไม่ยอม เธอจึงปล่อยให้เขาทำตามใจทั้งยังบอกอีกว่าแบบนั้นมันก็น่าสนุกดี หลังจากตกลงกันได้เขาก็ดื่มทันที พอเขาดื่มหมดแล้ว เธอก็ถอดเสื้อผ้าของเธอออก จากนั้นก็หันมาบอกให้เขาถอดออกด้วย แต่เขากลับปฏิเสธ ซึ่งเธอก็หาว่าเขากลัว นั่นทำให้เขารีบถอดเสื้อผ้าออกทันที จากนั้นเธอก็เข้ามาเล้าโลม แล้วก็บอกว่าเขาหล่อมาก นั่นทำให้เขาบอกให้เธอหยุดแตะต้องตัวเขา แต่เธอก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกเท่านั้น พอได้ยินแบบนั้นเขาก็นั่งนิ่ง ก่อนจะหันมามองฮารุทันทีซึ่งก็เห็นว่าเธอทำหน้านิ่งไม่ได้แสดงสีหน้าและอารมณ์ออกมา เจ้าหญิงถามเขาว่าการฝึกครั้งที่แล้วเขาได้เห็นต้นไม้ต้องสาปใช่ไหม เขาจึงบอกว่าถ้าเธอหมายถึงต้นไม้ลอยน้ำก็ใช่ เธอจึงบอกว่าต้นไม้ต้นนั้นคือสิ่งที่เขาต้องบรรลุให้ได้ เขาจึงบอกว่าในตอนนั้นเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ซึ่งเธอก็บอกว่ามีทางแก้ไขสำหรับเรื่องนั้น ซึ่งเธอได้อธิบายเพิ่มเติมว่าชาวเกาะแห่งนี้ไม่ได้ทำผิดประเวณีเพื่อความสุขเพียงเท่านั้น แต่มันเป็นการเชื่อมจิตวิญญาณเข้ากับต้นไม้แห่งคำสาปมันเหมือนกับว่าถ้าทำสำเร็จจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปสู่ที่แห่งนั้น ดังนั้นตอนนี้เธออยากให้เขาหลับตาและปล่อยให้ใจไหลไปตามท่วงทำนองเพลง เพื่อให้ประตูเปิดออกและเข้าถึงต้นไม้แห่งคำสาปได้ เจ้าหญิงยังบอกอีกว่าพอประตูเปิดออกผู้พิทักษ์ประตูจะปรากฏตัวขึ้น ดังนั้นอย่าตกใจถ้าได้เห็น เพราะคนคนนั้นมีใบหน้าเหมือนกับเขาไม่มีผิด และอีกอย่างหนึ่งที่เธออยากให้เขาทำก็คือฆ่าผู้พิทักษ์คนนั้นซะ เพราะการที่เขาทำแบบนั้นเขาจะกลายเป็นนักบวชที่มีความสำคัญที่แท้จริง หลังจากได้ยินสิ่งที่เธอพูด เขาก็ถามว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไร เธอจึงบอกว่าไม่ต้องกังวล เพียงแค่เขาทำตามที่ผู้พิทักษ์บอก จะไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขา และเสี้ยวนาทีต่อจากนั้น เขาก็ไปโผล่ที่ห้องห้องหนึ่งที่มีผู้ชายถูกล่ามเอาไว้ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ทาโร่เดินไปหาผู้ชายคนนั้นและพบว่ามีใบหน้าเหมือนกับเขาไม่มีผิด จากนั้นก็คิดได้ว่าภารกิจของเขาก็คือการฆ่าผู้พิทักษ์คนนั้น แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่มีอาวุธอยู่ดี และในตอนนั้นเองมือของเขาก็มีปืนโผล่ขึ้นมา นั่นทำให้เขาคิดว่าที่นี่เหมือนกับเกมไม่มีผิด มันเป็นเหมือนกับโลกเสมือนที่เขาคิดขึ้นมา แต่มันก็เป็นเรื่องน่าแปลก เพราะตอนนี้เขากำลังฝึกฝนเพื่อเข้าถึงต้นไม้ต้องสาป แล้วสิ่งที่เขาเจอมันคืออะไรกันแน่ แต่สุดท้ายเขาก็หยุดคิดเรื่องนั้นไป ก่อนจะยกปืนขึ้นจ่อหัวผู้พิทักษ์ถามว่าทำไมถึงมีใบหน้าเหมือนกับเขา แต่ผู้พิทักษ์กลับบอกว่าคนที่ควรถามน่าจะเป็นเขามากกว่า พอได้ยินแบบนั้นทาโร่ก็ยิ้มออกมา เมื่อรู้ว่าผู้พิทักษ์สามารถพูดคุยได้ก่อนจะพูดออกมาว่าผู้พิทักษ์ตอบคำถามผิดควรได้รับการลงโทษ ว่าแล้วก็ยิงทันที แม้กระสุนจะวิ่งทะลุหน้าอกของผู้พิทักษ์จนเป็นรอยโบ แต่เขากลับยังสามารถยืนอยู่ได้ ก่อนจะค่อยๆก้าวเข้ามาหาทาโร่ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นทาโร่ก็ยิงซ้ำไปที่หัวของเขา แต่เขาก็ยังเดินหน้าได้อย่างง่ายดาย และพอทาโร่จะยิงนัดที่สามเขาก็มาถึงตัวเสียก่อน เขาจับตัวทาโร่เอาไว้ก่อนจะตะโกนถามว่าทำไมทาโร่ถึงมีใบหน้าเหมือนเขา ตกลงแล้วเป็นใครกันแน่ ได้ยินแบบนั้นทาโร่ก็ผลักผู้พิทักษ์ออก พร้อมก็บอกว่าเขาก็คือเขา แต่ผู้พิทักษ์กลับบอกว่าทาโร่โกหก เพราะทาโร่ไม่ใช่ทาโร่แต่เป็นเขา ด้านเจ้าหญิงเดินเข้ามาในห้องและเห็นว่าทาโร่ยังไม่ตื่นขึ้นมา ซึ่งเธอคิดว่านั่นดีแล้ว เพราะเธออยากถามฮารุในตอนที่เขาไม่อยู่ บาลาก็หันไปถามฮารุว่าได้รับการชำระบาปแล้วใช่ไหม ซึ่งฮารุก็บอกว่าใช่ เธอจึงถามอีกว่าฮารุและทาโร่มีความสัมพันธ์กันยังไง ซึ่งฮารุก็บอกว่าเป็นเพราะเธอไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เดียวกับเขา หลังจากออกจากเกาะไป จึงมีความสัมพันธ์กันในเรื่องนั้น ได้ยินแบบนั้น เจ้าหญิงก็เรียกให้ฮารุเข้าไปหา ทันทีที่ฮารุวางคางบนมือของเธอ เธอก็ถามว่าฮารุมีความรักแล้วหรือยัง ซึ่งฮารุก็บอกว่าไม่มี เธอเลยให้ฮารุถอดเสื้อผ้าออกให้ดู ซึ่งฮารุก็ทำตามอย่างว่าง่าย อิจิโรตะนอนหลับอยู่ในห้อง แต่ในตอนนั้นเองประตูก็ถูกเปิดออกตามด้วยร่างของมิซาเอะ เธอวิ่งเข้าประตูมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปทับบนตัวเขาทันที จากนั้นก็ลงไปนอนบนหัวนอนของเขาพร้อมกับตะโกนเรียกให้เขาตื่น ซึ่งพอเขาตื่นขึ้นมาก็มองเห็นกางเกงในของเธอทันที เขาจึงเอ่ยแซวไป นั่นทำให้เขาเขินจนหน้าแดงก่อนจะบอกว่า ถ้าเขาทำอะไรเธอ พ่อของเธอจะยอมรับเขาในฐานะสามีของเธอ แต่เขากลับบอกว่าเรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้น เธอจึงถามอีกว่าทำไมซึ่งเขาก็บอกไปว่า เพราะเขาเห็นเธอเหมือนตัวละครที่เขาชอบ เธอจึงยิ้มออกมาแล้วบอกว่ามีประเพณีมากมายที่พี่น้องแต่งงานกันเอง เขาจึงบอกว่านั่นเป็นแค่เรื่องของเทพเจ้าเท่านั้น เธอจึงบอกเขาว่าถ้าเป็นพระเจ้าที่เขากำลังตามหา เธอเพิ่งพบเมื่อไม่นานมานี้ คำพูดของเธอทำให้ตาเขาเป็นประกาย และหันมาถามว่าเธอพูดจริงใช่ไหม เธอจึงบอกว่านั่นเป็นเหตุผลที่เธอมาปลุกเขาแม้จะตื่นเต้นแต่เขาก็ยังกลัวว่าตัวเองจะหิวเธอจึงบอกว่าเธอเตรียมอาหารให้เขาเรียบร้อยแล้วนั่นทำให้เขายิ้มออกมาแล้วขอบคุณเป็นการใหญ่ซึ่งเธอก็บอกว่าถ้าอยากขอบคุณจริงๆก็แค่ทำให้เธอเป็นน้องสาวที่รักของเขาก็พอแต่เขาไม่ได้ตอบรับเพียงบอกให้รีบออกเดินทางเท่านั้นซึ่งเธอก็รีบตามเขาไปทันที ตอนที่ยี่สิบสองอิจิโรตะและมิซาเอะเดินเข้าไปในป่าลึกได้สักพักก็ได้เจอกับเป้าหมายมันเป็นวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่ที่ทำมาจากโลหะที่ไม่ขึ้นสนิมซึ่งทุกครั้งที่เห็นมันเขาก็อดที่จะชื่นชมความสวยงามของมันไม่ได้และมิซาเอะก็บอกว่าเป็นเพราะว่ามันคือบ้านของพระเจ้าและเขาก็เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเขาคุกเข่าลงไปมองวัตถุที่ฝังอยู่บนพื้นพร้อมกับบอกว่ามันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุนั้นเหมือนกันเพราะมันไม่มีการขึ้นสนิมเลยแม้แต่น้อยระหว่างนั้นมิซาเอะก็มองไปรอบๆและเห็นว่ามีวัชพืชเลื้อยขึ้นไปบนวัตถุประหลาดมากกว่าเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัดแต่เขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นในวันเดียวแต่ถึงแบบนั้นก็คิดจะกำจัดออกให้แต่ในตอนนั้นเองก็มีวัตถุทรงกลมแยกออกจากวัตถุประหลาดนั้นก็จะมีเสียงบอกให้พวกเขาหยุดอยู่กับที่และอย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้ไม่อย่างนั้นจะโจมตีได้ยินแบบนั้นอิจิโรตะก็วางมีดลงจากนั้นมิซาเอะก็บอกว่าเธอเป็นแค่สาวโสดและเขาก็เป็นแค่ผู้ชายที่ไร้ทางสู้ดังนั้นพวกเธอจึงไม่ใช่ศัตรูอย่างแน่นอนอิจิโรตะจึงพูดเสริมขึ้นว่าเขาได้นำอาหารมาด้วยและเขาจะมอบมันให้ว่าแล้วก็เดินเอาไปวางไว้ตรงหน้าจุดที่ยืนอยู่แล้วเดินกลับมาที่เดิมจากนั้นก็จับมือมิซาเอะไว้แน่นและบอกว่าพวกเขาจะกลับมาอีกว่าแล้วก็วิ่งออกไปทันทีหลังจากนั้นหญิงสาวที่อยู่ในวัตถุประหลาดก็ได้สำรวจอาหารที่คนพวกนั้นทิ้งไว้ให้อย่างละเอียดนั่นเพราะเธอหมดอาหารไปหลายวันแล้วด้านอิจิโรตะและมิซาเอะออกไปได้สักพักและได้คุยกันเรื่องที่พระเจ้าเองก็มีความกังวลและในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาลืมมีดเอาไว้จึงปล่อยมือเธอและบอกว่าจะกลับไปเอาเมื่อกลับไปถึงเขาก็เห็นว่ากำลังมีคนออกมาจากวัตถุประหลาดนั้นซึ่งเธอไม่สังเกตเห็นเขาและมาเพื่อหยิบอาหารนั้นก่อนจะรู้ตัวเธอก็ได้เผชิญหน้ากับเขาแล้วด้วยความตกใจเธอจึงเผลอพูดออกมาแต่มันเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจจึงถามว่าเธอจะพูดอะไรแต่เธอกลับลุกขึ้นแล้วกลับเข้าไปในวัตถุประหลาดอย่างรวดเร็วไม่นานจากนั้นวัตถุทรงกลมก็แยกออกมาอีกครั้งตามด้วยเสียงที่อธิบายว่าตอนนี้กำลังสื่อสารผ่านเครื่องแปลภาษาเพราะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับคนป่าและเธอรู้สึกขอบคุณที่ช่วยเตรียมอาหารมาให้เธอในวันนี้เพราะก่อนหน้านี้ความหิวทำให้เธอต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายให้เป็นชิปความจำหลังจากได้ยินแบบนั้นอิจิโรตะก็หยิบมีดก่อนจะลุกขึ้นยืนเขานึกถึงความงามของพระเจ้าที่เขาเห็นก่อนหน้านั้นจึงบอกไปว่าเขาจะเตรียมอาหารมาถวายอีกว่าแล้วก็วิ่งออกไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมามิซาเอะได้เข้ามาในวัตถุประหลาด ซึ่งเธอตื่นตาตื่นใจมาก เพราะมันเป็นอะไรที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และในตอนที่คุยกับคนที่เธอเรียกว่าพระเจ้าอยู่นั้น อิจิโรตะก็โผล่ออกมาจากชั้นล่าง พร้อมกับบอกว่าวงจรของวัตถุประหลาดนี้ไม่ทำงาน มิซาเอะจึงถามว่าเขารู้เรื่องนั้นได้ยังไง เขาจึงบอกว่าเป็นเพราะมาฮาแสดงให้เขาดูก่อนหน้านี้ และมันน่าหลงไหลมาก ยิ่งไปกว่านั้นเขาคิดว่าวัตถุนี้จะสามารถลอยบนท้องฟ้าได้ ว่าแล้วก็ถามมาฮาว่าเธอสามารถเปลี่ยนวงจรนี้ได้ไหม แต่ดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด เขาจึงเข้าไปอธิบายใกล้ๆ เพื่อใช้ภาษากายไปด้วย แต่เพราะแบบนั้นเธอกลับถอยหนีออกจากเขาและกอดตัวเองไว้ ท่าทีของเธอทำให้เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะหน้าเธอแดงอย่างเห็นได้ชัด มิซาเอะที่ดูอยู่จึงบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหนาวก็ได้ และเพราะแบบนั้นจึงต้องกลับไปนอนห่มผ้า ซึ่งอิจิโรตะก็เห็นด้วย แต่เธอกลับพูดถึงร่างกายและความสะอาด นั่นทำให้มิซาเอะเดาว่าเธอน่าจะต้องการอาบน้ำ นั่นทำให้ทั้งสองตกลงกันว่าจะพาเธอไปที่อ่างอาบน้ำ เมื่อไปถึงมิซาเอะก็ถอดเสื้อผ้าแล้วกระโดดลงไปทันที จากนั้นก็เรียกให้มาฮาตามลงไป และยังบอกอีกว่าไม่ต้องกังวล เพราะเธอจับอิจิโรตะมัดไว้จนไม่สามารถขยับได้แล้ว ได้ยินแบบนั้นมาฮาก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออก แต่นั่นกลับทำให้สายตาของมิซาเอะที่มองมาเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจ ตอนที่ ยี่สิบสาม ในขณะที่มาฮากำลังผ่อนคลายจากการแช่น้ำอยู่นั้น ก็มีสายตาไม่พอใจของมิซาเอะมองตลอดเวลา จนสุดท้ายมิซาเอะก็เข้าไปจับหน้าอกของเธอด้วยความอิจฉา ก่อนจะถามไปว่าต้องทำยังไงหน้าอกของเธอถึงจะใหญ่ขนาดนี้ ว่าแล้วก็เข้าไปกระซิบข้างหูมาฮาว่าอย่าคิดแย่งอิจิโรตะไปจากเธอ เพราะถึงเขาจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีขนาดไหน แต่ก็ไม่มีทางรักกับเทพธิดาได้ และในตอนนั้นเองฮารุก็เดินเข้ามาในอ่างอาบน้ำ ซึ่งมิซาเอะก็หันไปมองด้วยรอยยิ้ม พร้อมก็บอกว่าดีที่คนที่เข้ามาคือฮารุ ซึ่งฮารุก็หันกลับมามอง ก่อนจะเดินเข้าไปแช่น้ำอีกฝั่ง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติที่มิซาเอะรู้อยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน พี่ชายของฮารุก็กำลังเดินตามมาหาเธอ เพราะเห็นว่าเดินมาทางนี้ ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็เห็นสาวงามคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมมิซาเอะ หลังจากออกจากอ่างอาบน้ำ มิซาเอะและมาฮาก็แก้มัดให้อิจิโรตะ ซึ่งมิซาเอะโดนด่าชุดใหญ่ที่เธอมัดเขาเอาไว้แบบนี้ แต่เธอกลับทำหน้าชื่นตาบาน ราวกับไม่ได้ทำอะไรผิด ซึ่งหลังจากนั้นอิจิโรตะก็บอกว่าได้กลิ่นบางอย่าง ว่าแล้วก็เข้าไปดมตัวของมาฮา แล้วเริ่มเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ จนมิซาเอะมีสีหน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัด เย็นวันนั้นมาฮาบอกมิซาเอะว่าถ้ามีเวลาว่างก็อย่าไปที่อ่างน้ำพุร้อนอีก มิซาเอะจึงบอกว่าเธอน่าจะชอบมันมากจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังชวนพูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติอีก มาฮาจึงบอกว่านั่นเป็นเพราะเธอใช้อุปกรณ์ช่วยในการจดจำภาษาและการสื่อสารของอิจิโรตะ ซึ่งเธอเชื่อว่าจากนี้มันจะต้องดีขึ้น แต่เธอก็ยังกังวลว่ามันจะดีขึ้นตรงไหน มิซาเอะจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอได้ให้เขาใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้จากโลกของเธอให้กับเขา มิซาเอะถามอีกว่ามันคือความรู้แบบไหน แต่เธอก็บอกว่าเธอบอกไม่ได้เพราะมันเป็นกฎ และเชื่อว่าเขาจะใช้แค่ในตอนที่จำเป็นเท่านั้น ได้ยินแบบนั้นมิซาเอะก็ไม่ค่อยพอใจ และบอกไปว่ายังไงอิจิโรตะก็เป็นคนเดียวที่เห็นว่าอุปกรณ์มีปัญหา แม้เขาจะไม่รู้ว่าต้องซ่อมแซมมันยังไง แต่ดูเหมือนว่าเขามีความคิดว่าจะใช้มันยังไงอยู่ ซึ่งมาหาก็เห็นด้วยและชมว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ จากนั้นก็หันไปถามมิซาเอะว่าเขาเป็นคนยังไง มิซาเอะจึงบอกว่าเขาเสียพ่อแม่เพราะโรคระบาด ด้วยความสงสารเธอจึงให้เขามาอยู่ด้วย ซึ่งเขาสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดี เขาเป็นคนมีประโยชน์มากและคอยดูแลเธอเสมอ เขาเป็นผู้ชายแบบที่เธอชอบ และเธอก็เชื่อว่าโชคชะตากำหนดให้เขาคู่กับเธอ แม้ว่าเขาจะมีความอยากรู้อยากเห็น แต่เธอก็คิดว่าเขาใกล้จะทำสำเร็จแล้ว ว่าจบเธอก็เดินไปยืนข้างมาฮาที่กำลังมองไปที่อิจิโรตะที่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ในขณะเดียวกันอิจิโรตะก็ได้เห็นดวงดาวมากมายบนท้องฟ้า เขาสงสัยว่าที่แห่งนั้นเป็นสถานที่แบบไหน มีกลิ่นยังไง แล้วสวรรค์ยังมีอยู่อีกไหม ดวงตาของเขาเป็นประกาย เมื่อลองตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านั้น และสุดท้ายก็มีสิ่งที่เขาสามารถหาคำตอบได้ เพราะแบบนั้นเขาจึงลุกขึ้นนั่งก่อนจะหันมาหามาฮาก่อนจะบอกว่า เขาสงสัยว่าร่างกายของเทพธิดาและมนุษย์ต่างกันยังไง จึงอยากจะขอลองหาคำตอบในครั้งหน้า พอได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบนั่งลงเพื่อหลบหน้าเขาทันที ส่วนมิซาเอะเองก็ตะโกนถามว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไร แต่เขาก็ยังยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าไม่มีเครื่องจักรที่จะทำให้สามารถรู้เรื่องนั้นได้ ดังนั้นเขาต้องทำด้วยตัวเอง นั่นทำให้มิซาเอะบอกอีกว่าการที่เขามีความคิดแบบนี้ทำให้เธอรู้ว่าเขาจำเป็นต้องมีคู่ครองที่จะหยุดเขาไว้ไม่ให้เข้าใกล้ผู้หญิงคนอื่นได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือเธอเอง ในตอนนั้นเองเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นว่ามีคนเข้ามาใกล้ ซึ่งนั่นทำให้พวกเขารีบหันกลับไปและเห็นว่าเป็นคนในหมู่บ้านนั่นเอง ตอนที่ ยี่สิบสี่ อิจิโรตะและมิซาเอะถูกพาตัวกลับมาที่บ้าน โดยมีทาเคโซถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น และดูเหมือนสิ่งที่พวกเขาทำจะวุ่นวายไปทั้งหมู่บ้าน แต่เพราะมิซาเอะเป็นคนดื้อรั้นจึงบอกไปว่าต่อให้เธออธิบายไป เขาก็ไม่มีวันเข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพธิดา สิ่งที่เธอพูดทำให้เขามองว่าเธอยังคงทำเรื่องไร้สาระเหมือนเดิม เขาจึงหันไปบอกอิจิโรตะให้ควบคุมเธอให้ดีกว่านี้ ซึ่งอิจิโรตะก็ได้แต่ขอโทษในสิ่งที่ทำพลาดไป จากนั้นทาเคโซก็บอกว่าจะคุยเรื่องนี้ทีหลัง เพราะมีสิ่งสำคัญกว่าต้องพูด ซึ่งเขาได้บอกว่าเดิมทีเกาะแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าโอนิตะ ซึ่งช่วงหลังๆโอนิตะได้เข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์จากพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาได้รับคำร้องจากคาซาเนะที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างโอนิตะและเกาะ พอได้ยินชื่อของคาซาเนะมิซาเอะก็บอกว่าเธอเกลียดผู้ชายคนนั้นเพราะเขามักจะมองเธอด้วยสายตาอันสกปรกทาเคโซบอกอีกว่าเพราะทำงานภายใต้โอนิตะคาซาเนะจึงไม่ยอมรับความผิดพลาดใดๆและเขาก็ไม่อยากให้เธอดูถูกคาซาเนะมากนักเพราะยังไงนั่นก็คือสามีของเธอในอนาคตได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบถามกลับไปว่าเขาหมายความว่ายังไงเขาจึงยื่นจดหมายให้เธอพร้อมกับบอกว่าคาซาเนะแสดงความปรารถนาที่จะให้เธอเป็นภรรยาและเขาก็ยอมรับข้อเสนอนั้นพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ยอมรับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่สำคัญว่าเธอคิดยังไงและเธอควรจะยอมทุกข์ทรมานเพื่อเกาะบ้างพรุ่งนี้คาซาเนะและครอบครัวจะมาจงเตรียมตัวให้เรียบร้อยและนั่นรวมถึงอิจิโรตะด้วยว่าแล้วก็เดินออกไปตกดึกคืนนั้นอิจิโรตะนอนอยู่ในห้องของเขาซึ่งเขากำลังคิดว่าแม้เขาจะมองว่ามิซาเอะเป็นเด็กแต่ตอนนี้เธอกำลังจะไปเป็นภรรยาของคนอื่นนั่นทำให้เขาใจหายไม่น้อยและในตอนนั้นเองประตูก็ถูกเปิดเข้ามาโดยฝีมือของมิซาเอะเขาจึงลุกขึ้นมาถามว่าเธอมาทำอะไรตอนดึกดื่นแบบนี้แต่เธอไม่ตอบคำถามเพียงแค่ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกก่อนจะเดินเข้ามานั่งบนตักเขาจากนั้นก็บอกว่าเธอกำลังจะกลายเป็นภรรยาของคนอื่นซึ่งเธอไม่ต้องการมันเลยดังนั้นเธอจะมอบมันให้เขาและอยากให้เขาปล่อยร่างกายไปพร้อมกับเธอก็พอว่าแล้วก็พุ่งเข้าไปจูบเขาทันทีทาโร่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับอาการปวดหัวแปลกๆที่เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจึงทำได้เพียงเรียกฮารุให้เข้ามาช่วยแต่กลับไม่มีทีท่าว่าเธอจะเข้ามาเลยสุดท้ายเขาจึงเลือกที่จะออกไปตามหาเธอเองแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นร่างของฮารุและเจ้าหญิงกำลังมอบความสุขให้แก่กัน และเรื่องราวของเกาะราคะเล่มที่ห้าก็จบลงเพียงเท่านี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อนโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเกาะราคะเล่มที่หกในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจังขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสองสมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครรับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือนและที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุดรับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอยเสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่นเลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณแล้วกดสมัครสมาชิกเลยจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน